จังหวัดสระแก้วค่ะจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ นายชวเนศยิ้มประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้วข้าราชการเจ้าหน้าที่และประชาชนร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลและเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยภายในพิธีประธานฝ่ายฆราวาสเปิดกรวยถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากนั้นประธานสงฆ์นำสวดพระพุทธมนต์พระสงฆ์ให้ศีลและเจริญจิตภาวนาเป็นพระราชกุศลตลอดจนเพื่อความเป็นสิริมงคลแต่ประชาชนชาวสระแก้วด้วยการน้อมนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปเป็นกรอบแนวคิดในการดำรงชีวิตประจำวัน นายดำรงศักดิ์ยอดทองดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตราดร่วมกับคณะสงฆ์ร่วมกันจัดขึ้นโดยมีพระราชวชิรธรรมคณีเจ้าคณะจังหวัดตราดมหานิกายพระครูสุนทรวรทัศน์เจ้าคณะจังหวัดตราดธรรมยุทธนำคณะสงฆ์ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลนำคณะสงฆ์เข้าร่วมพิธี โดยการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในครั้งนี้คณะสงฆ์และผู้เข้าร่วมพิธียังได้ร่วมกันเจริญจิตตภาวนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์อีกด้วยอย่างไรก็ตามการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติครั้งถัดไปจะกำหนดจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดลำพูราย ตำบลเขาสมิง อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราดค่ะ นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับเมตตาจากพระโสพลคณาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดชลบุรีเจ้าอาวาสวัดญาณสังวรวรารามวรมหาวิหารและพระชลทานวชิรคุณรองเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีเจ้าอาวาสวัดตาลล้อมร่วมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ทั้งนี้จังหวัดชลบุรีได้กำหนดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลเป็นประจำทุกเดือนหมุนเวียนตามวัดสำคัญในทั้ง สิบเอ็ด อำเภอเพื่อส่งเสริมการนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาเป็นแนวคิดในการดำรงชีวิตและสร้างความเป็นสิริมงคลโดยพิธีครั้งที่สองจะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด ณ วัดไพรประเสริฐราชบำรุง ตำบลห้างสูง อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรี